ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา สำนักงานกศน.กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์
听众您好 สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟัง เมื่อครั้งก่อนนะคะ เราไปธนาคารเพื่อแลกเงินเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราจะลองไปฝากเงินและถอนเงินกันนะคะ แล้วก็จะรู้จักนะคะศัพท์สำนวนที่ใช้ในการฝากและถอนเงิน รวมทั้งโครงสร้างคำว่าเมื่อจุดๆๆนะคะ เพิ่มขึ้นค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราไปเรียนรู้คำศัพท์กันก่อนค่ะ คำว่าฝากนะคะ ในกรณีที่เป็นลักษณะกับใช้กับเงินเนี่ยนะคะ เราใช้คำว่าฉุนค่ะ ฉุน C U N ค่ะ C U N ที่เหนือตัว U นะคะ มีเครื่องหมายจัตวาจีนอยู่นะคะ ฉุน ฉุน ฝากเงินก็คือ ฉุนเฉียน นั่นเองค่ะ ฉุนเฉียน เราอาจจะเข้าไปนะคะ แล้วบอกว่าฉันต้องการฝากเงิน ก็เป็นหวอเย่าฉุนเฉียน หวอเย่าฉุนเฉียน เท่านี้นะคะ ถ้าหากว่าเราจะถอนเงินนะคะ คำว่าถอนในที่นี้เราใช้คำว่าฉุย ซึ่งแปลว่าเอานะคะ ฉุย Q U Q U แต่ตัว U ในที่นี้ต้องอ่านเป็นเสียงสระ U นะคะ U ตัว U มีจุดๆ จริงๆเราจะมีจุดๆข้างบนนะคะ แต่ตอนนี้เราจะละจุดๆทิ้งไปนะคะ Q U แล้วก็เสียงเครื่องหมาย V ค่ะ ฉุยแปลว่าถอน ฉันต้องการถอนเงินก็คือหัวเย่าฉุยเฉียน นั่นเองหัวเย่าฉุยเฉียน ปกติแล้วเนี่ยเราจะมีใบนะคะสำหรับเขียนนำฝากกับใบถอนเงิน อันนี้ก็จะเป็นคำศัพท์ที่ผสมได้เองนะคะ ไม่ยากนักนะคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนคำว่าฟู่ขวาน ฟู่ขวาน ซึ่งมีความหมายถึงจ่ายเงินไปแล้วนะคะ เราจะเอาคำว่าขวานเนี่ยค่ะมาใช้ ส่วนคำว่าใบนะคะ ที่เราเรียนไปในครั้งที่แล้วว่ามีคำว่าตั้นสึนะคะ ตั้นสึนะคะ ก็จะนำมาใช้ด้วย ใบนำฝากนั้นเราเรียกว่าฉุนขวานตั้น ฉุนขวานตั้น C U N K U A N D A N ฉุนนะคะ เสียงเครื่องหมายจัตวาจีน ขวานนะคะ ที่เหนือตัว A มีเครื่องหมายตัว V อยู่ ตันที่เหนือตัว A มีเครื่องหมายบาร์ ฉุนขวานตั้น ใบนำฝากค่ะ ใบนำฝาก ส่วนใบถอนเงินนั้นนะคะ ก็เช่นกันแค่เปลี่ยนคำว่าฉุนเป็นฉุยเท่านั้นเองนะคะ ฉุยขวานตั้น ฉุยขวานตั้น เนื่องจากเสียงคำว่าฉุยกับคำว่าขวานนั้นเป็นเครื่องหมาย V ทั้งคู่นะคะ เสียงเอกสองเสียง เสียงหน้าเปลี่ยนเป็นเสียงจัตวาจีนนะคะ ฉุยขวานตั้น ใบถอนเงินค่ะ การฝากเงินหรือถอนเงินนั้นเราก็จะมีสองแบบใหญ่ๆ คือเป็นลักษณะฝากประจำกับฝากออมทรัพย์นะคะ การฝากประจำก็คือการฝากที่ ลักษณะที่เป็น ฝากแล้วก็ในช่วงระยะเวลานั้นนี้เนี่ยถอนไม่ได้ใช่ไหมคะ คือติ้งชี่ฉุนขวาน ติ้งชี่ฉุนขวาน ติ้งชี่ D I N G Q I D I N G Q I ที่เหนือตัว I ตัวแรกนะคะ มีเครื่องหมาย โทจีนอยู่ ที่เหนือตัว I ตัวที่สองเครื่องหมายบาร์ค่ะ ติ้งชี่คือเป็นลักษณะ กำหนดนะคะกำหนดระยะเวลาแน่นอน ติ้งชี่ฉุนขวาน ฉุนขวานคือฝากเงินใช่ไหมคะฉุนขวาน C U N K U A N ที่เหนือตัว U ตัวแรกเป็นเครื่องหมายตัว V ที่เหนือตัว A นะคะเป็นเครื่องหมาย V เหมือนกันนะคะติ้งชี่ฉุนขวานฝากแบบประจำถ้าฝากแบบออมทรัพย์นะคะก็แค่เปลี่ยนคำว่าติ้งตัวนั้นเป็นหัวค่ะ H U O H U O เสียงเครื่องหมายจัตวาจีนค่ะที่เหนือตัว O หัวชี่ฉุนขวาน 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 ทีนี้การฝากเงินเนี่ยเราต้องมีการ สิ่งที่เราคาดหวังคือจะได้รับดอกเบี้ยใช่ไหมคะดอกเบี้ยในที่นี้เราใช้คำว่าลี่ชี ลี่ชี L I X I ค่ะ L I X I เหนือตัว I ตัวแรกนะคะเป็นเครื่องหมายโทจีน ตัว I ตัวที่สองนะคะเป็นเครื่องหมายบาร์ค่ะ ลี่ชีคือดอกเบี้ยนะคะดอกเบี้ย เราอาจจะเข้าไปถามเขานะคะว่า定期存款的利息是多少定期存款的利息是多少ดอกเบี้ยเงินฝากประจำเนี่ยเท่าไหร่ ดอกเบี้ยเงินฝากประจำเท่าไหร่ ถ้าหากว่าเป็นดอกเบี้ยเงินฝากแบบออมทรัพย์นะคะ ก็อาจจะถามว่า活期存款的利息是多少活期存款的利息是多少แบบนี้ได้นะคะ สิ่งที่เราต้องนำไปคือสมุดบัญชีใช่ไหมคะสมุดบัญชีอันนี้เราเรียกว่าฉุนเจ๋อ ฉุนเจ๋อ เป็นลักษณะสมุดบัญชีสำหรับที่ใช้ใน ธนาคารนะคะฉุนเจ๋อ C U N Z H E C U N Z H E ที่เหนือตัว U และเหนือตัว E นะคะเครื่องหมายจัตวาจีนอยู่ ฉุนเจ๋อสมุดบัญชีนะคะสมุดบัญชี และเราก็จะมีเลขที่บัญชีด้วยนะคะเลขที่บัญชี เราใช้คำว่าจ้างห้าว จ้างห้าว Z H A N G H A O Z H A N G H A O เหนือตัว A ทั้งสองตัวนะคะเครื่องหมายโทจีนอยู่ จ้างห้าว จ้างห้าว เลขที่บัญชีค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะมารู้จักนะคะคำศัพท์ที่สำคัญคำหนึ่งคือคำเชื่อมที่บอกเวลาคำว่าเมื่อจุดๆๆนะคะคำนี้ออกเสียงว่า的时候的时候นะคะ的ก็คือ de 的นะคะ的ที่เชื่อมว่าของนะคะ时候ก็คือ S H I H O U R S H I H O U R ที่เหนือตัว I นะคะเป็นเครื่องหมายนะคะจัตวาจีน ข้างหลังนั้นจะเป็นเสียงเบาหรือว่าถ้าเกิดว่าท่านออกเสียงเบาไม่ถนัดจะเป็นเสียงสี่ก็ใช้ได้นะคะ的时候เป็นคำเชื่อมบอกเวลา จะวางอยู่ท้ายประโยคนะคะเชื่อมนะคะแปลว่าเมื่อจุดๆๆนะคะเมื่อจุดๆๆตัวอย่างเช่น ตอนที่เขามา คือเมื่อเขามานะคะฉันกำลังกินข้าว ตอนที่เขามาฉันกำลังกินข้าว เขามาคือ ท่าไหล ท่าไหล ตอนที่เขามาเราจะไม่พูดว่า的时候他来นะคะแต่เราจะพูดว่า他来的时候他来的时候ตอนที่เขามา ฉันกำลังกินข้าว我在吃饭我在吃饭他来的时候我在吃饭อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ตอนที่คุณมาถอนเงิน กรุณานำสมุดบัญชีมาด้วย ตอนที่คุณมาถอนเงิน กรุณานำสมุดบัญชีมาด้วย你来取钱取คือถอนนะคะ钱คือเงิน你来取钱的时候请把存折带来你来取钱的时候请把存折带来แบบนี้นะคะคือเอาคำว่า的时候ไปวางนะคะไว้ท้ายนะคะประโยคเชื่อมคือประโยคข้างหน้าแล้วคอมมานะคะแล้วเราค่อยต่ออีกประโยคนึงว่าตอนที่จุดๆๆแล้วจะยังไงต่อนะคะ คำศัพท์อีกคำหนึ่งนะคะคำว่าสุยเปี้ยน สุยเปี้ยน S U I B I A N S U I B I A N ที่เหนือตัว I นะคะมีเครื่องหมายจัตวาจีนอยู่ ตัวแรกนะคะส่วนเหนือตัว A นะคะเป็นเครื่องหมายโทจีน สุยคือตามเปี้ยนคือสะดวกสุยเปี้ยนคือตามสะดวก คำนี้นะคะก็คือมีความหมายว่าตามสะดวกยังไงก็ได้แบบนั้นนะคะตามใจนะคะสุยเปี้ยนสุยเปี้ยนนะคะสุยเปี้ยน คำนี้ถ้าเกิดว่าเราจะบอกนะคะว่า ตามใจคุณตามสะดวกคุณเนี่ยเนื่องจากคำว่าเปี้ยนเนี่ยคือความสะดวกมันเป็นลักษณะเป็นกรรมอยู่ในตัวแล้วเราก็จะไม่ค่อยพูดว่าสุยเปี้ยนหนีอย่างนี้นะคะเราจะต้องพูดว่าสุยหนีเตเปี้ยน สุยหนีเตเปี้ยนตามความสะดวกของคุณคือตามที่คุณสะดวกถ้าเป็นภาษาไทยนะคะตามที่คุณสะดวก คำศัพท์นะคะอีกสองคำนะคะคำว่า เจ้อย่างกับหน้าย่าง เจ้อย่างกับหน้าย่าง อย่างนี้กับอย่างนั้น เจ้อนะคะ Z H E เสียงโทจีน ย่าง Y A N G เนื้อตัว A ก็มีเสียงโทจีนเหมือนกัน เจ้อย่างอย่างนี้ หน้าย่าง N A เสียงโทจีน Y A N G เสียงโทจีนเหมือนกัน หน้าย่างอย่างนั้น คำว่าเจ้อย่างหรือหน้าย่างนะคะ ก็จะเป็นคำนามก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้นะคะ เป็นลักษณะนะคะ เหมือนกับคำว่าเจ้อเหมอหรือหน้าเหมอที่เราเคยเรียนไปแล้วก็ได้นะคะ คือตามด้วยคำกริยาหรือคำคุณศัพท์นะคะ แต่ว่าคำว่าเจ้อย่างกับหน้าย่าง จะเป็นภาษาเขียนมากกว่าเจ้อเหมอกับหน้าเหมอจะใช้ขยายบอกระดับนะคะ อย่างเช่นเราอาจจะบวกกับคำกริยาก็ได้นะคะ เช่นเจ้อย่างซั่วปูตุ้ย เจ้อย่างซั่วปูตุ้ย ทำอย่างนี้ไม่ถูก ทำอย่างนี้ไม่ถูก เอาคำว่าเจ้อย่างนะคะ ไปวางไว้หน้าคำว่าซั่ว ทำอย่างนี้ไม่ถูกนะคะ หรือวางไว้หน้าคุณศัพท์ก็ได้นะคะ那样漂亮的裙子谁不喜欢呢？那样漂亮的裙子谁不喜欢呢？裙子คือกระโปรงใช่ไหมคะ漂亮的裙子กระโปรงที่สวย那样漂亮สวยอย่างนั้น那样漂亮的裙子谁不喜欢呢กระโปรงสวยอย่างนั้นใครจะไม่ชอบล่ะ อันนี้ก็จะใช้เหมือนกับคำว่าเจ้อมะกับหน้ามะนะคะ ตามด้วยคำกริยาหรือคุณศัพท์นะคะ เช่นเราอาจจะบอกว่าเจ้อย่างเสียชิงมะ เขียนอย่างนี้ได้ไหม อย่างนี้เป็นต้นนะคะเจ้อย่างเสียชิงมะเจ้อย่างซั่วตุ้ยมะนะคะทำอย่างนี้ได้ไหม เป็นต้นนะคะ คราวนี้นะคะเราจะเริ่มสู่บทสนทนากันเลยนะคะ กรณีนี้นะคะก่อนนะคะก็จะไปที่ธนาคารเพื่อไปฝากเงิน กก็ถามขอนะคะ ซึ่งเป็นพนักงานธนาคารว่านะคะ ก็คุยกับขอนะคะ บอกเขาว่าเฉียวเจี๋ย我要存钱เฉียวเจี๋ย我要存钱บอกคุณครับนะคะ ผมจะนะคะฝากเงิน ผมต้องการฝากเงินฉุนเฉียนนะคะ ขอนะคะก็ถามนะคะว่า คุณต้องการฝากเป็นเงินต่างประเทศ หรือว่าฝากเป็นเงินจีน ฝากเป็นเงินต่างประเทศหรือเงินจีน เงินต่างประเทศนะคะที่เราเรียนในครั้งที่แล้ว 外币外币เงินจีนเงินหยวนจีนเราใช้คำว่า人民币人民币您存外币还是人民币您存外币还是人民币คุณฝากเงินต่างประเทศหรือว่าฝากเงินจีนคะ อย่างนี้นะคะ เขาก็ตอบมานะคะว่าฝากเป็นเงินจีน人民币人民币แล้วเขาก็ถามต่อไปนะคะ ฝ่ายถามก็ถามต่อว่าจะฝากเป็นเงินฝากแบบออมทรัพย์หรือว่าฝากแบบประจำนะคะ您存活期的还是定期的？您存活期的还是定期的？เมื่อกี้นะคะเราเรียนแล้วว่าหัวชีฉุนขวานก็คือฝากแบบออมทรัพย์ ส่วนติ้งชีฉุนขวานก็คือฝากแบบประจำ อันนี้เราก็ไม่ต้องเป็นต้องยาวๆนะคะ เราแค่หัวชี的还是定期的แค่นั้นนะคะ ถามว่าคุณจะฝากแบบออมทรัพย์หรือว่าแบบประจำ ก็เขาก็ต้องถามก่อนนะคะว่าแบบประจำเนี่ยได้เงินนะคะดอกเบี้ยเท่าไหร่นะคะ定期存款的利息是多少？定期存款的利息是多少？ดอกเบี้ยของเงินฝากประจำนะครับเท่าไหร่定期存款的利息是多少？ขอเขาก็บอกว่าเงินหนึ่งร้อยหยวนเนี่ยดอกเบี้ยหนึ่งปีคือ สี่จุดแปด หยวนนะคะ一百元人民币一百元人民币เงินหนึ่งร้อยหยวน一年的利息ดอกเบี้ยของหนึ่งปี是四块八คือสี่ แปดนะคะ สี่จุดแปด หยวน แล้วเขาก็บอกต่อไปนะคะว่าแบบออมทรัพย์เนี่ยดอกเบี้ยคือ หนึ่งจุดหก หยวน活期的利息是一块六活期的利息是一块六แบบออมทรัพย์นะคะก็จะเป็น หนึ่งจุดหก นะคะแบบออมทรัพย์เป็น หนึ่งจุดหก นะคะเป็น一百元人民币一年的利息是四块八活期的利息是一块六ก็เขาคำนวณดูแล้วนะคะแล้วเขาก็ถามว่าแบบออมทรัพย์เนี่ยถอนได้ตลอดเวลาใช่ไหมนะคะเพราะมันจะมีข้อดีแบบนี้เขาก็ถามว่า存活期的随时都可以取吗？存活期的随时都可以取吗？存活期的ฝากแบบออมทรัพย์นะคะ随时คำนี้เคยเรียนไปแล้วนะคะ随时คือมีความหมายว่าทุกเวลาตลอดเวลานะคะ都可以取吗เบิกได้ตลอดเวลาใช่ไหมนะคะถอนได้ตลอดเวลาใช่ไหมขอก็ตอบว่า是的是的คำว่า是的นะคะเป็นคำที่อธิบายไปในครั้งที่แล้วนะคะเป็นคำตอบรับว่าใช่นะคะใช่是的
ที่นี่
ใช่ก็คือชื่อนั่นเอง
สถานีวิทยุศึกษา สำนักงานกศน.
存和取
กระทรวงศึกษาธิการ
都随你的便存和取都随你的便存ฝาก和และ取ถอน都随你的便ล้วนแต่นะคะตามคุณสะดวกนะคะตามที่คุณสะดวกก็นะคะเขาก็บอกว่าเขาต้องการแบบออมทรัพย์ดีกว่า我要存活期的我要存活期的แล้วเขาก็ถามต่อไปนะคะว่าต้องดำเนินขั้นตอนอะไรบ้างนะคะ要办什么手续要办什么手续ขอนะคะก็บอกว่าให้กรอกแบบฟอร์มนะคะแผ่นนี้ด้วยนะคะ请您填这张表请您填这张表ก็นะคะก็บอกกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ถามว่ากรอกอย่างเนี้ยได้ไหมนะคะกรอกอย่างนี้ได้ไหม这样填行吗这样填行吗กรอกอย่างนี้นะคะได้ไหมนะคะขอก็บอกว่าได้行เสร็จแล้วก็จัดการให้เรียบร้อยเขาก็ยื่นเอาสมุดบัญชีให้นะคะบอกว่า这是您的存折这是您的存折แล้วเขาก็บอกต่อไปนะคะว่าเวลาที่คุณมาฝากหรือว่ามาถอนเงินเนี่ยก็ให้เขียนชื่อแล้วก็เลขที่บัญชีของคุณลงบนใบนำฝากหรือใบถอนค่ะยาวมากเลยนะคะ您来存或者您来存或者取钱的时候เวลาที่หรือเมื่อคุณไหลฉุนมาฝาก或者หรือมาถอนนะคะ把您的名字和账号เอาชื่อนะคะแล้วก็เลขที่บัญชีของคุณเถียนใจฉุนขวัญตันกรอกนะคะลงบนฉุนขวัญตันก็คือใบนะคะใบนำฝาก或者หรือ取款单上หรือใบถอนเงินนะคะอันนี้จะเป็นรวมโครงสร้างนะคะเป็นมีคำว่า或者ซึ่งแปลว่าหรือใช้เชื่อมนะคะในประโยคบอกเล่าคำว่า的时候ซึ่งเป็นคำเชื่อมบอกเวลาวางอยู่ท้ายประโยคเชื่อมแปลว่าเมื่อจุดๆๆหรือตอนที่จุดๆๆแล้วก็คำว่าป่านะคะซึ่งมีความหมายว่าเอาอันนี้เป็นเรียนแล้วทั้งนั้นเลยนะคะ行这是你的存折您来存或者取钱的时候把您的名字和账号填在存款单或者取款单上นะคะคราวนี้นะคะคุณผู้ฟังนะคะท่านผู้ฟังฝึกอ่านตามนะคะไปพร้อมกับดิฉันนะคะกนะคะไปบอกว่าจะฝากเงิน小姐我要存钱เขาก็ถามนะคะว่าจะฝากเงินต่างประเทศหรือว่าฝากเงินจีนนะคะ您存外币还是人民币ตอบนะคะ人民币您存活期的还是定期的？定期存款的利息是多少？一百元人民币，一年的利息是四块八。
活期的利息是一块六。存活期的随时都可以取吗？是的。存和取都随你的便。我要存活期的。要办什么手续？请您填这张表。这样填行吗？行。这是您的存折。您来存或者取钱的时候，把您的名字和账号填在存款单或者取款单上。อีกครั้งนะคะ小姐，我要存钱。您存外币还是人民币？人民币。您存活期的还是定期的？定期存款的利息是多少？一百元人民币一年的利息是四块八。活期的利息是一块六。存活期的随时都可以取吗？是的。存和取都随你的便。我要存活期的。要办什么手续？请您填这张表。这样填行吗？行。这是您的存折。您来存或者取钱的时候，把您的名字和账号填在存款单或者取款单上。
ในรอบนี้นะคะจะเป็นแบบที่ให้ท่านผู้ฟังได้ฝึกฟังนะคะ จะเร็วนิดหนึ่งนะคะ小姐，我要存钱。您存外币还是人民币？人民币。您存活期的还是定期的？定期存款的利息是多少？一百元人民币一年的利息是四块八，活期的利息是一块六。存活期的随时都可以取吗？是的，存和取都随你的便。我要存活期的，要办什么手续？请您填这张表。这样填行吗？行，这是您的存折。您来存或者取钱的时候，把您的名字和账号填在存款单或者取款单上。ในครั้งนี้นะคะที่สำคัญก็คือคำว่า 的时候 ซึ่งใช้เชื่อมบอกเวลานะคะ จะวางอยู่ท้ายประโยคเชื่อมนะคะประโยคหน้าแล้วค่อยคอมมาแล้วค่อยเป็นประโยคใหม่นะคะ ตอนที่จุดๆๆก็จุดๆๆนะคะ แต่ไอตอนคำว่าตอนที่เนี่ยเราไปวางไว้ท้ายประโยคหน้านะคะถ้า来的时候我在吃饭ตอนที่เขามาฉันกำลังกินข้าวแบบนี้นะคะ อีกคำหนึ่งที่สำคัญคือคำว่าเจ้าย่างกับหน้าย่าง ใช้เหมือนเจ้ามากับหน้ามาได้ แต่เป็นภาษาเขียนกว่า แล้วก็คำว่าสุยเปี้ยน ซึ่งมีความหมายว่าตามสะดวกนะคะ บอกสุยเปี้ยนนะคะ ตามใจยังไงก็ได้ แต่ถ้าเกิดจะมีกรรมมาอยู่ด้วยเนี่ย เรามักจะพูดว่าสุยหนีเตอเปี้ยนนะคะ ตามใจคุณนะคะ แล้วแต่คุณสะดวกนะคะ สุยหนีเตอเปี้ยน ในช่วงนี้นะคะ เราไปฟังสำนวนนะคะ ที่มีชื่อว่าฉีเหรินโยเทียน ฉีเหรินโยเทียน ชาวแคว้นฉีกังวลฟ้าค่ะ กังวลอย่างไรไปฟังกันเลยนะคะ ฉีเหรินโยวเทียน ชาวแคว้นฉี กังวลฟ้า สำนวนที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้นะคะ จะใช้เปรียบเทียบกับการตีตัวไปก่อนไข้ โดยที่ไม่คำนึงถึงความเป็นจริงค่ะ เรื่องราวมีอยู่ว่าเมื่อ สองพัน กว่าปีก่อนนั้น ที่แคว้นฉีมีคนคนหนึ่ง มักกังวลว่าฟ้าจะถล่มลงมา พอเขาพบหน้าคนก็พูดว่า พวกเจ้าดูสินั่น สักวันฟ้าต้องถล่มลงมาแน่ พวกเราจะหนีไปทางไหนดี แล้วจะทำยังไงกันดีล่ะ ปรากฏว่าไม่มีใครเชื่อคำพูดของเขาเลย แล้วก็ไม่มีใครสนใจด้วย แต่เขาก็ยังคงเป็นทุกข์เป็นร้อนอยู่นั่นเอง กลุ้มใจเสียจนกินไม่ได้ นอนไม่หลับ เพื่อนคนหนึ่งจึงไปหาเขา แล้วปลอบว่า ฟ้าน่ะไม่เหมือนกับเพดานห้องที่มีแต่อากาศกับเมฆนะคะ ฟ้าน่ะมีแต่อากาศกับเมฆไม่เหมือนเพดานห้องหรอก ไม่มีทางที่จะถล่มลงมาได้ แต่ชาวแคว้นฉีคนนั้นนะคะ ก็ส่ายศีรษะ แล้วพูดว่า เฮ้อ ถึงฟ้าจะไม่เหมือนเพดาน แต่ท่านดูสิ บนฟ้ามีพระอาทิตย์นะคะ แล้วก็มีพระจันทร์ แล้วก็มีดาวมากอย่างนั้น สักวันหนึ่งก็ต้องตกลงมาอยู่ดี แล้วทีนี้จะทำยังไงกันดีล่ะ เพื่อนนะคะ เห็นเขามีสีหน้าวิตกทุกข์ร้อนอย่างนั้นก็บอกว่า บนโลกนี้มีคนมากมายออกอย่างนั้น คนอื่นก็ใช้ชีวิตอยู่ได้สบายๆ ท่านทำไมต้องหาความทุกข์ใส่ตัวด้วยล่ะ ฝ่ายคนคนนี้นะคะ เขาพูดอะไรต่อไม่ออก แต่ในใจก็ยังกังวลอยู่นั่นเองว่า สักวันหนึ่งฟ้าจะถล่มลงมา สำนวน ฉีเหรินโยเทียน ชาวแคว้นฉีกังวลฟ้านะคะ ใช้เตือนไม่ให้ผู้คนไปกังวลเกินเหตุ หรือไปหมกมุ่นกังวลกับเรื่องที่เป็นไปได้ไม่ได้จริง โดยที่ไม่คำนึงนะคะถึงความเป็นจริง เหมือนกับการที่คนแคว้นฉีกังวลว่าสักวันหนึ่งฟ้าจะถล่มลงมา เป็นเช่นนั้นนะคะ สำหรับในครั้งหน้านะคะ ก็ยังจะมีสำนวนที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังอีกเช่นเคย วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ใจเจียน
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา สำนักงานกศน.กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์